จำนำข้าว เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนกันคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเร็ววันนี้หรือไม่ เกิดขึ้นแน่นอน นะและเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็เป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฮะสุดท้ายเขาก็จะทำการ ยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
ร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสร เราจะใช้คณะรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยตั้งขึ้นนั่นแหละ จัดทำประชามติเพื่อให้เกิดการ ตั้งสสรที่มาจากประชาชน ขณะเดียวกันที่จะทำไปพร้อมกัน ก็คือจะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย เริ่มกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยสสร เราจะใช้คณะรัฐมนตรีที่พรรคเพื่อไทยตั้งขึ้นนั่นแหละ จัดทำประชามติเพื่อให้เกิดการ ตั้งสสรที่มาจาก
หลังพรบงบปี68เสร็จหรือเปล่า
เมื่อที่มีความพร้อมในการที่เราจะต้อง ปรับเพื่อที่จะดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
ซึ่งมันก็ต้องสอดรับกับงบประมาณของประเทศด้วยหรือเปล่าครับเพราะว่ามันจะได้ในการตั้งทีมขุนพลใหม่กับงบก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่จำเป็นครับ
มีโอกาสจะเลื่อนอีก2 เดือนไหมคะท่านนายกขาในการจะเลื่อนปรับครม.เพราะมีการลง
เมื่อไหร่เป็นวันส่งผมปรับท่านผู้ท่านทราบเองครับ
ท่านนายกคะ ท่านนายกมีแนวคิดที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียวไหมคะ หรือว่าจะไม่ควบอย่างเงี้ยมีไหมคะ
คำถามต่อไปครับ
หรือว่าโผยังไม่นิ่งครับท่านนายกยังแกว่งอยู่หรือเปล่าครับแล้วว่านั่นกลาโหมเองหรือเปล่า
ไม่มีแกว่งครับไม่มีแกว่งทุกอย่างนิ่งแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับนะครับทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมได้บอกไปนะครับเดี๋ยวถึงเวลาปรับก็เดี๋ยวเขาปรับนะครับ
แสดงว่าไทม์ไลน์ตอนนี้ยังไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
เปล่าครับไม่ได้บอกงั้นนะครับ
เราก็อยากเสนอให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนคำถาม ที่ ให้ตั้งคำถามที่ให้กว้างที่สุดนะครับดีที่สุดเช่นง่ายๆเลยแล้วก็ควรจะเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย นะครับไม่ต้องมีเงื่อนไขซับซ้อนนะครับเช่นถามประชาชนไปเลยว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่จะจัดทำฉบับใหม่แทนรัฐธรรมนูญ60จะทำให้โอกาสที่ประชาชนเนี่ยมาลงคะแนนเสียงเห็นด้วยกับคำถามประชามติ นะครับกับที่รัฐบาลตั้งเนี่ยคือเห็นด้วยว่าอยากให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีโอกาสผ่านง่ายขึ้นแล้วมีโอกาสผ่านง่ายขึ้นรวมเสียงให้เป็นเอกภาพให้มากที่สุดแทนที่จะมีคะแนนเสียงบางส่วนบอกว่าเอ้ย อยากได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะแต่ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขก็อาจจะไม่โหวตโนหรือโนโหวตไปเลยซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะเสียดายโอกาสนะครับเราคงจะทำประชามติกันบ่อยๆไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยฝ่ายค้านก็อยากจะให้ ประชามติเนี่ยมันมีโอกาสผ่านมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
อย่างแรกเลยเพราะถ้าเราเป็นรัฐบาลปุ๊บเราลดรายจ่ายก่อนเลยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สตอนนี้ที่มีลดเลยทันทีเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมันต้องเอานโยบายหลายๆอันประกอบกันเพื่อให้เกิดภาพสมบูรณ์และช่วยทั้งประเทศอะค่ะอย่างเช่น
ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คนแรกลดค่าน้ำครับลดค่าไฟทันที
ใช่
ลดค่าไฟ
ทันที20 บาทตลอดสายในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะคือเราลดค่าใช้จ่ายให้คนก่อนเลยเพราะเรารู้ว่าเป็นหนี้เป็นสินกันมานาน ลดค่าใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบมันต้องมาทั้งหมดทั้งภาพเนี่ยเราถึงบอกว่าพรรคเราเป็นพรรคที่นโยบายมันต้องกินได้ไงพี่มดดำแล้วครอบคลุมไปถึงทั้งประเทศไม่ใช่แค่คนต่างจังหวัดหรือไม่ใช่แค่เฉพาะคนเมืองมันต้องทั้งหมดแล้วก็เพิ่มโอกาสให้คนทั้งประเทศด้วยค่ะ
นโยบายพรรคเพื่อไทยจริงๆแตกต่างจากพรรคอื่นๆเขายังไง อะไรคือจุดแข็งนะเอาง่ายๆ
จริงๆนโยบายมันก็เรานโยบายทันสมัยเนาะคุณเศรษฐาเนาะเราคิดนะนโยบายทันสมัยแต่ว่าอิงว่าที่ผ่านมาแต่9 ปีเราอาจจะไปอยู่ในดาวอังคารมาก็ได้เราเลยไม่รู้ว่าเราควรจะต้องพัฒนากันถึงขั้นไหนแล้วจริงๆมันนโยบายเหล่านี้มันต้องเอื้อเฟื้อให้ประชาชนตั้งนานแล้วอะค่ะ
ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วเนี่ยเรามีการจัดสำรวจ แต่ละครอบครัวถ้ามีเงินต่อเดือนไม่ถึง 20,000 บาทเราก็เติมให้เต็มอีก 20,000 บาทด้วย ใช่ไหมครับเหล่านี้เป็นต้นเรื่องเหล่านี้เราไม่ใช่แค่เอาเงินใส่กระเป๋าอย่างเดียวนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณอิงดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดเองเลยเนี่ยเรื่องเราจะไปเฟ้นหาเพชรในตมมาจากทุกๆหมู่บ้านทุกๆครอบครัวเพื่อให้โอกาสเขาในการที่เขาจะมีทางทำมาหาเลี้ยงชีพให้ได้มีรายได้สูงขึ้นมีหน่วยงานทักก้าเข้ามาเสริมทักษะทำให้พี่น้องประชาชนได้เรียนรู้ได้มีรายได้เสริมเพิ่ม
ก็ฝั่งของก้าวไกลนะฮะโดยเฉพาะ ทางปิยบุตรก็บอกว่า จุดยืนสนับสนุนการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ นะครับการทำให้ฉบับใหม่คือการทำใหม่ทุกหมวดทุกมาตราอยู่แล้ว มีข้อห้ามแค่เพียงห้ามเปลี่ยนรูปแบบ รัฐและระบอบการปกครองเท่านั้นนะครับ ในอดีตปี 2450 460 นะฮะ แล้วก็ 40 มีการปรับปรุงหมวดนี้มาโดยตลอด และผมเองก็เห็นว่าในหมวด 1 และหมวด 2 มีหลายเรื่องต้องทำการแก้ไข นะครับเขาก็จะดำเนินการแก้ไขโดยเอาละถ้าเพื่อไทยและพรรคอื่นๆร่วมกันเป็นรัฐบาล ประสงค์จะทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยไม่แตะหมวด1และหมวด2ก็ไม่ควรเดินเกมเสี่ยง ให้ทำประชามติถึง3ครั้งแต่ควรเลือกทางที่จะปลอดภัยทางใดทางหนึ่งดังนี้ 1. ดำเนินการตามมติ คณะทำงานของพรรคเพื่อไทยนำโดย รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลนะฮะที่แถลงเมื่อ 22 มกราคม 2547 นะยืนยันทำประชามติ2ครั้ง กล่าวคือสสเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อผ่านรัฐสภาก็คือต้อง มาประชามติครั้งที่1เมื่อผ่านการเลือกสสรมาทำใหม่ เมื่อได้ร่างใหม่ก็เอามาทำประชามติครั้งที่2นะหรือให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 รายมาตราตั้งแต่มาตรา 25 นะครับถึงมาตรา 279 ไปเลยเว้นแต่มาตรา 1 ถึง 24 ในหมวด 1 และก็หมวด 2 ไว้นะครับอาจบอกกันได้ว่านะครับแก้รายมาตราจะไม่ติดสวอีกแต่ สภาพของดุลอำนาจตอนนี้พรรคเพื่อไทยน่าจะคุยกับสวรู้เรื่องมากกว่าแต่ก่อน นะครับและเดือนหน้าสว250 คนก็จะพ้นสภาพไป การใช้วิธีนี้จะเป็นการไม่แก้หมวด 1 หมวด 2 โดยไม่ต้องพูดถึงการจัดแจ้ง ว่าจะแก้หมวด 1 ถึง 2 ให้กลายเป็นประเด็นขึ้นมา ทั้ง2วิธีนี้ทำให้มีผลลัพธ์ตามที่รัฐบาลต้องการโดยไม่ต้องไปเสี่ยงกับประชามติ ตอนแรกนะฮะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะถ้าไม่ผ่านควรสนับสนุนรัฐธรรมนูญ 60 และยิ่งอ้างความชอบธรรมมากขึ้นนะไม่ต้องเสียเวลาประหยัดเงินไป 3,200 ล้านบาท คือความคิดของปิยบุตรนะความคิดของชัยธวัฒน์ของก้าวไกล นะแล้วก็กลุ่มของเขานะสรุปก็คือเขาต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอะทุกมาตราเลยเขาแก้หมดเลย นะครับ ถามว่าทำได้ไหมนะการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยมันเคยมีเกิดขึ้นมาก่อนสุคติก็แก้บางมาตรา แก้สมัยพลเอกประยุทธ์นะครับเรื่องของการเลือกตั้งสสนะบัตรเลือกตั้ง1ใบบัตรเลือกตั้ง2ใบซึ่งผมบอกแล้วนะพลเอกประยุทธ์แก้พลเอกประยุทธ์จะพ่ายแพ้การเลือกตั้ง ซึ่งบังเอิญฟลุกเป็นเรื่องจริง นะคนฉลาดเขาไม่ทำกัน นะคนไม่ฉลาดที่ทำนะไปแก้กฎระเบียบกฎหมายเพื่อให้ฝ่ายตัวเองเสียเปรียบ นะฮะคนฉลาดไม่ทำกันเลยนะ ก็เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรารัฐธรรมนูญนะฮะ ในส่วนของรัฐธรรมนูญปี 2560 ครั้งที่1นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะ ก้าวไกลกับเพื่อไทย นะฮะก็พยายามเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นประเด็นในไวรัลต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องแก้ไข โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง คนก็สงสัยรัฐธรรมนูญต้องแก้รัฐธรรมนูญต้องกินได้โน่นนี่นั่น ผมเรียนหุ้นส่วนนะ คนที่เขียนรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ย แล้วมาแก้ไขทีหลัง 128 มาตราหลังจากการทำประชามติโดยใช้อำนาจตามมาตรา 14 เนี่ย เขามีวัตถุประสงค์ต้องการให้ประเทศไทยเกิดความสงบ ยึดประโยชน์สิ่งเดียวชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศไทยต้องสงบ ไอ้แก้ 128 มาตราเนี่ย ป้องกันการทุจริตของนักการเมืองและพรรคการเมือง สังเกตไหมฮะเดี๋ยวโดนจริยธรรม เดี๋ยวทำผิดโดนยุบพรรค ขยับตัวหน่อยคุณสมบัติไม่ได้ก็ไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เป็นผู้ต้องหาในคดีสำคัญสำคัญเนี่ย ต้องโทษถึงที่สุดเงี้ยก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ก็เป็นการสกรีนเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเข้ามา เพื่อสกัด นักการเมืองนักโกงเมือง โจร มหาโจรที่จะมาเป็นสสและเป็นสว บางคนถามเฮ้ยมีด้วยเหรอโจรเป็นสสและเป็นสวก็ที่ผ่านมาคดีปล้นทรัพย์อะ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นน่ะพรรคไหนอะเจ้าเดิมพรรคส้ม ปรากฏว่าปปช.แล้วก็ทาง กกต.นะก็ฟันใบแดง เอาผิดจัดการเลือกตั้งใหม่ต้องจ่ายเงินเลือกตั้งหมดสิทธิ์ เห็นไหมฮะ เพราะสิ่งที่มีการแก้ไขและเขียนในรัฐธรรมนูญครั้งนั้นในปีพุทธศักราช 2560 บังเอิญผมพอทราบว่าผมมีส่วนในการร่วมในการเขียนด้วย ไอ้128 มาตรา ตอนนี้มันเป็นยังไง ตอนนี้ เขา เอาเงินของพวกเรา 3,200 ล้านบาท ไอ้ตอนล่างเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการล่างใช่ไหมฮะ กรรมการล่างเสียเงินไม่เกิน200 ล้านบาท แต่คราวนี้อนุมัติทำประชามติถึง 3,200 ล้านบาท 3,200 ล้านบาทนะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง คงชัดเจนว่า ใครต้องรับผิดชอบจากนี้ไป คณะรัฐมนตรีที่ผ่านมติออกมาอย่างนี้ ทั้งดิจิทัลวอลเล็ต ทั้งการทำประชามติต้องรับผิดชอบทั้งหมดเฉลี่ยคนละ 68.2 ล้านบาท นะครับหลังจากนี้ไปจำสิ่งที่ผมพูดไว้ดีนะถ้าถึงจุดนั้นจะเข้าใจว่าเขาต้องรับผิดชอบ นะครับ ที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 60 50 แล้วก็ 60 แล้วก็ 40 เนี่ย 40 ก็เกิดเหตุการณ์พฤษภาทมิฬก็เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมา ปี 50 เกิดการยึดอำนาจ ปี 60 เกิดการยึดอำนาจ ปี 57 ก็มาแก้รัฐธรรมนูญเป็นออกรัฐธรรมนูญใหม่เป็นปี 60 ที่ผ่านมาการจะรื้อรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ มีสาเหตุเดียวฮะ การรัฐประหาร ตอนนี้นักการเมืองเดือดร้อนเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะอะไร เพราะมีการเอาผิดกับนักการเมือง มีการเอาผิดกับพรรคการเมือง โดยเฉพาะเรื่องของการยุบพรรค การตั้งองค์กรอย่างศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องการยุบการตั้งองค์กรอย่างปปช.ก็ต้องการยุบ การตั้งองค์กรอย่างคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะให้มีการยุบจะให้มหาดไทยเป็นผู้จัดการเลือกตั้งเอง คือจะยกเลิกองค์กรอิสระทั้งหมดศาลเสริญจะให้มาอยู่ภายใต้อาณัติของนักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหมด โดยใช้เงินของใครไปแก้ทราบไหมฮะเงินของพวกเรา ประชาชน ตอนที่แก้ไข128มาตรา มี2ท่านนะ ผมกับท่านไกรสร เตนิพงศ์แก้เสียเงินสักบาทไหมไม่เสียเงินสักบาทฮะ เราทำด้วยสติปัญญาของพวกเราเอง นะครับและต่อมาเนี่ย มีท่านไพบูลย์ คุ้มฉายาเนี่ย นะท่านก็เอาไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับมีคนนำไปทูลเกล้าแล้วก็ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์ในภายหลัง นะครับพลเอกประยุทธ์ก็ใช้มาตรา 44 ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวแค่นี้จบ เรายึดประโยชน์อะไรประเทศชาติ ถามว่าผมกับท่านไกรสรได้อะไรไหมไม่ได้อะไร ประเทศชาติได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์ นักการเมืองเสียผลประโยชน์เพราะทุจริตยาก มีพฤติกรรมการกระทำเกี่ยวข้องนิดเดียว คุณก็โดนละ จริยธรรม ถูกตัดสิทธิ์ถูกปรับถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางในทันที พ้นจากตำแหน่งทันที รัฐธรรมนูญ ปี 60 จึงเป็นเครื่องมือและเป็นเกราะสำคัญในการปกป้องประชาชนนะ การมีศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรอิสระ ก็เพื่อที่จะ ไม่ให้นักการเมืองเข้า มาทำการควบคุม เป็นอิสระจากนักการเมืองเป็นอิสระจากพรรคการเมือง เป็นอิสระจากผู้มีอิทธิพล ทั้งหมด เป็นอิสระจากบุคคลที่นอกเหนือรัฐธรรมนูญทั้งหมด เป็นอิสระทั้งหมดเลย นี่คือสิ่งที่เขียนไว้ สิ่งที่ทำไว้ ไม่ว่าจากการจะให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญจากเดิมเนี่ย ใครสามารถ วิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วเหมือนศาลปกติ และอีกหลายมาตรา128มาตราที่ทำไปเนี่ยยังใช้กันไม่ครบเลย เรื่องของการพักการทำงานของก้าวไกลเนี่ย ให้ หยุดการกระทำของก้าวไกลเนี่ย นะครับ ก็เหมือนกันฮะเป็นหนึ่งใน128มาตราเหมือนกันที่มีการแก้ไขเนี่ยที่ก้าวไกลโดนเจ้าแรกกันเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตอนนี้ นักการเมืองพรรคการเมืองเดือดร้อน เพราะ เขาแค่ล้มล้างการปกครอง เขาแค่ขาดจริยธรรม เขาแค่ทุจริตคอร์รัปชัน เขาและพรรคพวกต้องล้างต้องแค่การแค่ล้มล้างการปกครอง พอเขาโดนขึ้นมา ก็โวยวายและก็อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับคือรื้อรัฐธรรมนูญ60ทิ้งทั้งหมด ผมถามในประชาชนผมก็ประชาชนหุ้นส่วนยอมกันไหมคอมเมนต์ใต้คลิปผมหน่อย หุ้นส่วนรู้สึกยังไง ถ้าเขาได้ประโยชน์เขาไม่แก้นักการเมืองไม่แก้ แล้วแก้และอ้างใครอ้างประชาชน อ้างประชาชน นะครับอ้างพวกเราเลยนะ แต่แก้ให้พวกมันไม่ใช่แก้ให้เรานะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เอาละหุ้นส่วนผมเรียนว่าใจเย็นๆนะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าไอ้ 3,200 ล้านจะเป็นยังไง สุดท้ายปลายทาง คณะรัฐมนตรี ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติ ชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนา นะครับ และพรรคการเมืองต่างๆที่อยู่ร่วมคณะรัฐมนตรี ทุกคน ผมใช้คำว่าทุกคนนะ จะต้องรับผิดชอบ เหมือนกรณีไหนจำนำข้าว เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเหมือนกันคณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเร็ววันนี้หรือไม่ เกิดขึ้นแน่นอน นะและเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจน วันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล